ทุกคนบอกว่าเก็บแต่ปลาผู้ใดบ่รู้ครับ นี่ครับปลาคอครับ แม่แม่บอกลาเห็นปลาผู้ใดบ่รู้บอกลาไปหลังบ้านบอกลาเห็นปลาคอตัวใหญ่
จักตัว
สองตัว
มันมาแต่ไส
มันพื้นออกจากกะคุผู้ใดบ่รู้แม่แม่นั่นน่ะ
ไสไปไปเบิ่งดู
ตัวหนึ่ง
ไสไสปลาอีหลีตัวนี้แม่งปลาผู้ใดล่ะล่ะ
โอ้โห
ไสอีกตัวหนึ่ง
นู่น
ไหนไหนเฮ้ยไปเอากับคู่มาจับตาแม่
จับตัวนี้ก่อนเลยนะ
ครับ
แม่ตามันแดง
อืม
แม่กับมึงมันหนามันบืนมันสีเขาโทวะล่ะทุกคนบอกว่าเก็บแต่ปลาผู้ใดบ่รู้ครับ นี่ครับปลาคอครับมุกไปไหนมาหน่อยมาหนึ่งเด้อตกตัวนี้เหรอแม่แม่ตัวนี้เหมือนมันบ่มีแฮงเลยแม่จับง่ายนี่ครับแต่อีกตัวหนึ่งครับปลาคอครับ เดี๋ยวเอาไปให้ตากับยายก่อนครับยายตายายยายบอกว่าเด็กปลาปืนปลาผู้ใดบ่ดูบอกว่าเด็กปลาปืน
อ้าวบ่แม่นปลายายที่ยายขังไว้แม่
เอายายมีปลาจักตัว
มีสองสองตัว
ปลาคอหรือปลาดุก
ปลาคอ
ตัวนี้หรือปลามันบืนไปทางไหนล่ะขังไว้จังไหนมันหลุด
มันออกจากถังมันแล้วถังมันต่ำแล้ว
โอ้ยเนาะบอกลากะอุตส่าห์ดีใจเก็บแต่ปลาบืนบัดได้มันปลาย้ายจากของนี่เอง